Hi.
Say hi, guy. Hi. Guy, your dog poop right here. You better come scoop it up, Leroy.
โอ้โอ
Go now.
อันนี้ต้นฝรั่งค่ะ มีแต่ต้น ใหญ่ๆ
Go get the scooper, Leroy.
เดี๋ยวนะคะ จะถ่ายแป๊บหนึ่ง
ทางนู้นมีต้นมะกรูด
อ๋อ โอเค ใครอยากมาซื้อก็มาแบบซื้อได้เลยนะคะ
นี่ไงโชว์เขาติดต้นชะอมตัวเองสั่งไว้อะ
เออต้นชะอมของหนูสั่งไว้เด้อนี่อันที่หนูสั่งไว้เด้อนี่ค่ะเด้อ แต่ว่ามื้อนี้คือสิเอาไปนำบ่ได้ดอก ไอ้เตือว่ามีหม่องรถมา
รอแม่ค้าไปส่งแล้วกัน
นี่นะคะ สั่งไว้ พี่พี่เล็กปกติต้นละสิบห้าใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค พี่ลดพี่เล็กลดให้หนูต้นละสิบสาม
อืมไม่ค่อย แต่ปกติข้างหลังมันมีเยอะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรละ
มีคา
ขาอ่อนอ่าฮะ
ลูกค้าเยอะมากหนูเห็นในเอ่อ Facebook
แพ็คของไม่ทัน ไอ้นั่นอีมะเขือพวง
อุ้ย อันนี้ขายไหมพี่
มันอยู่ในดิน
อ๋อ มันอยู่ในดิน
<laughs> ไอ้มันมันลงไปในดินแล้ว มันมีต้นอยู่ทางโน้นอยู่ ต้นมะเขือพวง
อ๋อ
มันน้ำก็ไม่ได้ลด
นี่ค่ะทุกคน โอ้ย
ฟาร์มนี่ไงมันกำลังออกดอก
อันนี้ต้นอะไร อันนี้ต้นอะไรคะพี่เล็ก
มะเขือพวงนั่นแหละขุดขึ้นมา
มะเขือมะเขือพวงเหมือนกัน
อ่า เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะมันอยู่ในดิน ขุดมันขึ้นมาพอดีจะไปฟาร์ม
อ๋อ
อือฮึนี่นี่ไงอันนี้ก็ลง อันนี้มันอยู่ในกระถางนะมันลงไปในดินเหมือนกัน
โอ้ดูดิล่ะ
ปีเดียวนะนี่
ปีเดียว
มันขึ้นสูงเลยตัดมันลง
มันมันอลังมาก
อ่าฮะ
อันนี้ต้นบอน
บอนไอ้ไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่บอนทูนที่เขากินกับตำมะฮุงน่ะ
ฮะ ทูนอ๋ออ๋อ ต้นทูนกิ่งก็ตับมะคุงค่ะ
อันนี้มะกอกมะ
อันนี้มะกอกน้ำ
อ่าฮะกำลังเป็นดอก
โอ้อันนี้มะเขือพวงใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ เนี่ย แต่ก่อนมันต้นใหญ่สูงท่วมหัว ตัดมันลมัน frost มันหนาว
อันนี้ต้นมะกรูด
เออ
ตอนนี้หนูขาดอะไรบ้างนะของหนูนะ ขาดอ่า
ไอ้ต้นที่มาจากไทยอ่ะ
อ๋อ มันจะเข้าวันไหนคะ
เออรอไอ้ฝรั่งอยู่
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
ถ้าฝรั่งเสร็จ ถ้าฝรั่งมาได้ เอ่อ มาถึงเขาก็ส่งให้เลย
พาร์ทมะ อ๋อมะ
ไอ้นี่ไง ไอ้ไอ้หน่อไม้กิมซุงที่เล็กเขาสั่งอ่ะ
อืม
ที่ที่เป็นหน่อมันอ่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ นางโอนตังแล้วเนาะอู้ต้นนี้แหม พร้อมที่จะออกหมากออกผลเลยได้เนี่ย
มันต้นใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ตัดมันนี่ไงมันมีต้นเล็กอยู่
หนูเอาต้นหนึ่ง
จะเอาไปด้วยเหรอ
มันเอาไปไม่ได้วันเนี้ย
เออ เดี๋ยวมันนี่ไงเออเอาต้นนี้ไปก็ได้ เพราะว่าต้อง
ค่ะอันนี้เท่าไหร่นะ
ต้นนี้สามห้า
โอเค หนูเอาต้นหนึ่งค่ะนี่
เออเดี๋ยว
เอาต้นนี้เลยนะ
เออ นี่กำลังออก
โอเค
เดี๋ยววันหลังไปค่อยเอาไปให้
เอารวมๆกันนี่คือต้นมะกรูด นี่สวนพี่เขานะคะทุกคน อันนี้คือหมากแก้วมังกร อันนี้หมากเอียงกับบลู
เออไอ้นั่นต้นเชอรี่
อันนี้อะไรคะพี่
ต้นเชอรี่ ไออินเดียเขากินกันนะ
อ๋อ อืม
เพราะว่าเลิกทำแล้วทั้งหลังเลยย้ายไปข้างหน้า เพราะว่าจะเอาออกไปหมดจะ clean up ไง แล้วก็เขาก็ขาย
อ๋อ อันนี้อ่าอันนี้มันเกิดเองเนาะนี่
ใช่ผักขม เด็ดไปกินไหม
เออ ไม่เอาค่ะพี่ไม่เอาค่ะ
เหรอ เออเอาไปแกงใส่หน่อไม้นั่น
ใช่ อ๋อบอกบอกอ๋อมาสัน
เห็นไอ้เห็นน้องเล็กมันบอกมันจะไปแกงหน่อไม้
<laughs> ตาฮักอีหลี
เออ
ขอบคุณค่ะ
เออมันมากับเออเพราะว่าคนฟาร์มเขาปลูก
มันนี่นะสิให้หนูไปแกง
<laughs> เพราะว่าคนฟาร์มเขาปลูกใช่ไหมทีเนี้ย
ใช่ค่ะ
เวลาเขาไอ้ทำดินปลูก เราซื้อต้นไม้เข้ามาน่ะ มันมากับดินเขาไง
ค่ะ
เออเนี่ยโอ้ยไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บเป็นอย่างเนี้ยมียะนางให้ไปด้วย
อ๋อ อู้ขอบคุณค่ะ เบิ้งบรรยากาศค่ะทุกคนต้นใหม่ อันนี้ location พี่เขาอยู่อาคารานะคะ What
What
The lizard
We got the whole out too.
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ให้ให้ถ่ายวิดีโอ
อันนี้นะคะ คือผักขมสิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ไว้ค่ะ พี่สุเพิ่นเก็บให้ น่ารักมาก
เอาไปลวกจิ้มแจ่วก็ได้
นี่นะคะ มีต้นกอไผ่เบิงเบิงต้นกระถินเบิงต้นกระถินเพิ่นอืมก็ไม่ไกลนะพี่
ไม่ไกลสี่สิบห้านาที
บอจากบ้านหนูมากอะสิประมาณหาสิบหกนาทีอะบ้านหนูเลยจากบ้านเล็กมานิดนึง
เป็นคนอุดรบ้านกับเล็กใช่ไหมบ้านกัน
แมน พี่สุเป็นคนที่ไหนคะ
นครพนม
ฟังอีสานรู้เรื่องบ่
อีสานเรื่องคุยคุยอีสานกับน้องเล็กอยู่
โอ้ย อ๋อ หนูนี่บอกภาษากลางบ่ค่อยได้เด้หนูสิตกกลาง
คุยอีสาน
อันนี้คือต้น อันนี้คือต้นมอนเนาะทุกคนเนาะ
เขาไม่ค่อยได้กินเก็บไปเลย
เนี่ย ต้นน่าจะเป็นต้นหม่อนนะคะ แต่ว่าอันพี่สุเพิ่นว่าเพิ่นสิขายแล้วล่ะ
จะย้ายแล้วมันก็เลยไม่ได้ทำอะไรแล้วค่ะ
ใช่แกจะย้ายไปทางใต้ใช่ไหมพี่
อ่าฮะใช่ อ่า ที่นู่นเก้าเอเคอร์
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อแล้วอ่า
โอ้เลิศเลอ perfect
เดี๋ยวไปใส่ถุงให้
อู้ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
ลูกค้าดู
สวยมากทุกคนเบิงอ่อนเพิ่นบอกว่าเอาไปแกงใส่หน่อไม้ว่าซั่น
แกงใส่หน่อไม้ลวกจิ้มแจ่ว
โอ้ย สวยมากค่ะ หนูเนี่ยก็อยากเฮ็ดสวนแต่ว่าแบบตอนที่มาซื้อบ้านอะพี่อยากหาซื้อที่มันมีที่เยอะๆ
เออ
แต่ว่าแบบบ้านอยู่ฟลอริดามัน
โอ้ยอยู่ถ้าอยู่ตัวเมืองมันมันไอ้นั่น
มันบูมแฮง พอเสร็จแล้วทีนี้มันก็เลยไม่มีที่ค่ะพี่หยอง
น้องเล็กมันได้เยอะนะสองเอเคอร์กว่าไม่ใช่เหรอของน้องเล็กอะ
โอ้ยก็นั่งเป็น millionaire เนาะ
<laughs>
โอ้ยต้นกล้วยค่ะทุกคน ดู โอ้ย สวยมาก หนูมีความสุขหลายเลยมาเห็นแบบ บรรยากาศธรรมชาติ คือคือชอบปลูกต้นไม้อะค่ะ
อ่า
ต้นไม้หนูก็เพาะไปเต็มเลยนะ แต่ว่ายังว่าได้แยกอยู่
อ่า
Yeah, kaffir lime.
อย่า
ข้างหน้า
ขอบคุณค่ะ อันนี้ชะอมของหนู แล้วก็ต้องหนูเพื่อนจะเอาไปส่งแล้วเมื่อนี้หนูเอาไปบ่ได้รถไอ้เจมมันบรรจุบ่ได้แล้วก็จะมีต้นมะพร้าวบักพร้าวนี่คือสิบ่ปลูกเด้อคือ Yeah,
The other one?
I got I ordered two. I ordered two of those. นี่นะคะ
Okay, couple.
อะไรไหนกะเพรา This one um guava.
Guava?
Yeah, this is mango and this one
นี่พริกขี้หนู
ขี้หนู
กำลังออกหมาก
ต้นละเท่าไหร่คะอู้อุ้ยตั๊กแตน
ขี้หนูต้นค่ะ
ตั๊กแตนตั๊กแตนตั๊กแตน
เมื่อกี้ไอ้ตัวเล็กมันมาจับไป
เฮ้ย Do you see that honey? Oh wow, color, look the colors.
Grasshopper
That's nice.
เนี่ยถ้าลูกค้าอยากได้ต้นมะกรูดอยู่ตรงนู้นข้างใน
นี่ สั่งพี่เขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูสิเอาเฟซหนาเฟซพี่สูลงในเอ่อ YouTube ได้
อ๋อขอบคุณมากจ้ะ
แล้วก็ให้เขาแบบลูกค้าติดต่อพี่เขาได้เลยนะคะ โอเค
โอเคขอบคุณมาก
เดี๋ยวเราจะจบการถ่ายวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ นี่โอ้ยมีแต่กำสวยๆกำละแปดโอ้ย เยอะมาก อันนี้ก็ด้วย
นี่ไงลูกค้าได้รับมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ มันก็ไม่เน่าเนาะ
อืมเขาได้รับแล้วเขาส่งให้
สามวันใช่ไหมคะ
ใช่ประมาณสามวันสามสี่วัน
โห เยอะมากทุกคน
เพราะว่านี่มันไอใบแก่เลือกออกไงตัดออกซ่อมออก
อ๋อ
นี่เหลือแต่ใบอ่อน
อันนี้ต้องข้ามไปตรงที่พี่บอกหนูหรือเปล่า
อะไรนะคะ
ต้องข้ามไปเอ่อสวนที่พี่บอกหนูโอ้โห
ใช่ใช่ไปเอามาแต่นู่นอ่ะ
ไกลมาก
อือฮึ
โอเค ทุกคนดูที่ลา Sao Udon กลับมาหอดบานแล้วเบิ่งผักขานะคะ มัดละแปดบาท คือแบบสะใจอีหลีดู <laughs> ถึงว่าเป็นถือเลขได้เดี๋ยวนี้คือ อุ้ยวางลงพื้นเลยบ่เป็นอย่างหนึ่งเนาะบ้านหนูสะอาดอยู่ นี่นะคะ พี่เจ้าของร้านเพิ่นเพิ่นซื้อพี่สุนะคะนี่นะฮักหลายคุณน่ะกำละแปดบาทอู้แบบคุ้มบักคักเลย อันนี้มันเตียดให้หนูต่างหากสองนอเนี่ย นี่ โอ้ย หนูคือสิกินเบิดนอซื้อดีงัวมานำกับปุกละหานะคะ มีคนถามเดี๋ยวหนูสิติดเฟซบุ๊กเพิ่นไว้ให้เด้อ อ่าเดี๋ยวหนูจะลงลิงก์ได้อันนี้มาด้วยนะคะมาแข้งถุงละห้าบาท แล้วก็ได้ต้น <laughs> ได้ต้นอันยอดกระถินนำหนูเอาวางลงพื้นเลยเดี๋ยวหนูคอยจะกวดเอาหนูเสียไปแช่น้ำแล้วกินกับตำบักหุ่งอันเนี้ยได้ยอดผักขมพี่สูเพิ่นเก็บให้นะคะ สดบักคักเลย ทุกคนแล้วหนูก็ได้ยอดตำลึงมานำนี่ตำลึง แล้วพี่เพิ่นก็ให้อันนี้หนูมานำเด้อโอ้ยอยู่ใส่ละอยู่ใส่ละนี่หยังนี่นะคะ คือต้นตำลึง Sao Udon จะเอาไปปลูกเอา Sao Udon ก็ซื้ออัน ต้นผักหวานเพิ่นมานำเพิ่นแถมผักหวานให้หนูบ่ได้แถมเพิ่นอันหักจากต้นผักหวานหนูก็เลยซื้อต้นมันมานำยอดมันไปใส่ปุ๊สองสามยอดอยู่ไหนปุ๊ก็บ่รู้คือกันนะคะ อ๋ออีหยังแน่แน่เนี่ย อ๋ออีหยังแน่อ๋อ พี่สูตรแถมอันนี้ให้หนูด้วยนะคะ ทุกคนน่ารักมากเลย location ของพี่เขานะคะ ทุกคนอยู่อัครานะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้ที่อยู่เพิ่นเนี่ยจะทักหาหนูได้เลยเด้อเบิ่งติล่ะ อันนี้ได้มาฟรีหลังบ้านเพิ่นเต็มเลย อันนี้เพิ่นแถมให้แต่ปกติหนูไม่รู้ว่าอ่า เพิ่นขายมาแล้วจังไดเดี๋ยวหนูลง Facebook พี่เขาให้นะคะ คือพี่เขากำลังแบบ จะย้ายบ้านไปหมองสวนหลายกว่าเก่าโอ้ย Sao Udon สะใจแห้งเลยนะทุกคนมักหลาย เดี๋ยว Sao Udon สิลงคลิปวิดีโอให้เด้อนะคะ วันนี้ไปเยี่ยมสวนมานะคะ แบบดีมาก